มันเหมือนว่าการทำแบรนด์มันไม่ใช่ทำแบรนด์กับสิ่งที่เรารัก คือการทำแบรนด์มันต้องทำแบรนด์ให้กับกลุ่มคนคนหนึ่งอะรัก หรือทำให้กลุ่มคนหนึ่งจำเราได้ ทำให้กลุ่มคนหนึ่ง feeling กับของเราได้
ทุกคนไปมองว่าการสร้างแบรนด์คือการขายของ การสร้างแบรนด์คือการทำ marketing การสร้างแบรนด์คือโอ้เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นก็จบละ ไม่ใช่
บางธุรกิจก็เลยไม่ได้เห็นความสำคัญของการทำ branding แต่ว่าถ้าคุณขายได้แบบระดับ100 ล้าน200 ล้านแล้ว แต่ถ้าคุณมี branding กลับมาทำ branding ที่ดี คุณอาจจะดีดจาก200 ล้านเป็น500 ล้าน หรือดีดขึ้นไปเป็นพันล้าน EP นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำ branding นะครับ ว่าจริงๆแล้วการทำ branding มันมีอะไรบ้าง มันมีส่วนผสมหรือว่าวิธีการทำหรือวิธีการคิดมันเป็นแบบไหนยังไง
ครับผมทีนี้อยากจะขอสรุปใน episode ก่อนๆเนาะมันจะได้เกิดความเข้าใจขึ้นนะครับ วันนี้สิ่งที่เราเรียนรู้กันคือ Marketing นะครับคืออะไร มันไม่ใช่ขายนะ มันไม่ใช่การโฆษณานะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นใน episode แรกๆเนาะเราสอนว่า Marketing Mix มีอะไรบ้างก็คือ 4P แล้วเราก็มาบอกว่าถ้าธุรกิจบริการล่ะ มันก็คือมันกลายเป็น 7P ก็เราเรียกว่า Service Marketing Mix นะครับ แล้วเสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะมาถึง episode นี้เนาะก็คือมันจะมีเรื่องของคำว่า STP Segmentation Targeting แล้วก็ Positioning ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณไปเชื่อไหมฮะเราไม่ได้เริ่มที่ Marketing นะ แต่เราควรเริ่มที่ Branding นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่า STP จะเป็นตัวจิ๊กซอว์ไปต่อการสร้าง Branding ถ้าแบรนด์คุณได้ มันก็ย้อนกลับไปว่าคุณไปทำ Marketing อย่างไร คุณใช้ Mix ตัวไหนให้ถูกต้องอย่างไรนะครับ คุณไปคิดว่ายังไงตัวนี้
ก็จริงๆสำหรับผมแล้วว่าผมจะ ชอบทำของ branding ก่อน แต่ว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกเนอะบางทีลูกค้ามีสินค้ามาให้ผมแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าบอกว่าฉันอยากจะทำสินค้าประเภทเนี้ย แล้วมาหาผมเนี่ย ผมจะ ดีเลยครับมันคือผมจะสร้างแบรนด์ทำแบรนด์แล้วค่อย ไปดูว่ากลุ่มลูกค้าคุณคือใครแล้วสินค้าควรจะต้องออกมาเป็นแบบไหน เพื่อให้เหมาะกับสิ่งที่ลูกค้าอยากไป เพราะบางทีลูกค้าทำสินค้ามาแล้วแต่ฉันอยากไปเข้ากลุ่มลูกค้านี้บางทีมันก็ไม่ถูก บางทีการทำวิชวลออกมาแล้วไปกลุ่มลูกค้านี้ไม่โดนใจลูกค้ากลุ่มนี้
ครับ
มันก็ไม่ได้อยู่ดี
ผมอยากให้คนฟังมองอย่างนี้เนาะมันมี2ด้านด้านหนึ่งก็คือถ้าเราเป็นแบรนด์ใหม่เลย โอ้คุณเริ่มด้วย branding ถูกต้องแล้วมันจะไปต่อในการวางกลยุทธ์ได้นะอันที่2เป็นแบรนด์ที่เกิดขึ้นแล้วอ่ะ การทำ branding ก็ต้องกลับมารีวิวแบรนด์เดิมใช่ไหม
อือฮึ
เพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยมันถูกต้องจริงป่ะมันควรจะไปสร้าง branding ยังไงเนี่ยให้มองสองมุมเนาะ
อา อา
ในส่วนนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าความเข้าใจของความสร้างแบรนด์เนี่ย มันไม่เยอะ
อะฮะ
ทุกคนไปมองว่าการสร้างแบรนด์คือการขายของการสร้างแบรนด์คือการทำ marketing
อืม
การสร้างแบรนด์คือโอ้เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นก็จบละ
อืมอือฮึ
ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของการทำ Branding การทำ Branding มันสามารถทำได้ตั้งแต่ต้น หรือการที่มีแบรนด์แล้วแล้วมา rebranding ก็ได้นะเพราะฉะนั้นอยากจะมาพูดถึงเรื่องของการทำ Branding คร่าวๆแล้วกันนะครับ จริงๆเรื่องของการทำ Branding อ่ะ มันเยอะมากเลย เดี๋ยวเราอาจจะแบ่งออกไปเป็น2 part แล้วกันนะครับ แล้วก็แต่จริงๆมันก็ยังมีที่เป็นแตกย่อยออกไปอีกได้นะ แต่ว่าอันนี้เราจะเอามาให้
ง่ายๆ
สั้นๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ เรื่องของการทำ Branding อะครับ มันสามารถทำได้ที่ใครก็แล้วแต่ที่แบบ success แล้วขายได้เป็นร้อยล้าน แต่ว่าพอเรากลับมาปุ๊บเราไม่ได้มีการทำ Branding มันถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันการที่เราจะ success โดยที่ไม่มี Branding อะยากมาก แต่สมัยนี้ก็ต้องยอมรับครับ มันมีแพลตฟอร์มต่างๆ บางทียังไม่ได้มี Branding ยังไม่ได้อะไรก็สามารถที่จะขายได้ แล้วบางธุรกิจก็เลยไม่ได้เห็นความสำคัญของการทำ Branding แต่ว่าถ้าคุณขายได้แบบระดับ100 ล้าน200 ล้านแล้ว แต่ถ้าคุณมี Branding กลับมาทำ Branding ที่ดี คุณอาจจะดีดจาก200 ล้านเป็น500 ล้าน หรือดีดขึ้นไปเป็นพันล้าน เพราะฉะนั้นการที่เราใช้แพลตฟอร์มในการ success แล้วอะการที่เราจะข้ามไปอีกอะมันยากแล้ว มันจะต้องมีเรื่องของการทำ Branding แล้ว
และอย่าลืมนะมันมีคู่แข่งเนาะ
อือฮึ
ถ้าเราเขาทำ branding ที่เจ๋งกว่าเราใน section หรือ segment เดียวกับเรา
อืมอาจจะขโมยโดนขโมยลูกค้าได้ง่ายๆอืม
ใช่ นั่นแหละลูกค้าเปลี่ยนใจไปอยู่ที่เขานะในจุดตรงนั้นผมว่า
ใช่
branding มันเป็นตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ถ้าเราเข้าใจมันเนี่ยมันจะเป็น
อืม
long term
เป็น sustain
ใช่
คือการเติบโตแบบยั่งยืนเลย
ใช่
ใช่ครับผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับคือจริงๆแล้ว ไม่ว่าคุณจะขายเก่ง Marketing เก่งแต่ถ้า Branding ไม่ได้ก็จะอยู่ได้ไม่นาน Branding ได้แต่ขายไม่เก่งการตลาดไม่ไป ก็ ยอดขายก็ไม่โต ถูกไหมเพราะว่า
เพราะมันต้องผสมผสานกัน
ต้องผสมผสานไปการทำ Branding อะครับ หรือการทำสินค้าชนิดหนึ่งอะผม อยากจะให้ลูกค้าหรืออยากจะให้คนทำแบรนด์อะเริ่มต้นที่ brand concept ก่อน อะฮะ brand concept จริงๆแล้ว ยังไงอะคือเวลาการทำแบรนด์ส่วนใหญ่ที่คนที่เข้ามาหาผมอะก็จะมาถึงว่าคุณไปทำโลโก้ให้หน่อย
อยากได้อย่างนี้
ทำ CI ให้หน่อยทำอะไรให้หน่อยแบบอยากได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือ brand concept หรือการทำแบรนด์เนี่ยมันไม่ใช่แค่โลโก้ มันไม่ใช่แค่ visual อะฮะ visual จริงๆแล้วมันคือส่วนหนึ่งเท่านั้นเองจริงๆแล้ว ช่วง stage ที่ผมจะทำ visual มันจะอยู่ท้ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการทำแบรนด์นะครับโลโก้หรืออะไรมันไม่ใช่คือการทำแบรนด์มันคือแค่ส่วนหนึ่งของการทำแบรนด์เท่านั้นนะครับ แล้ว brand concept มันคืออะไรล่ะ brand concept จริงๆแล้วมัน ในความรู้สึกผมอะแบรนด์มันคือ perception น่ะ
อืม
มันคืออารมณ์ มันคือ emotional ที่เราจะ connect ไปหาลูกค้า ลูกค้าที่เราต้องการนี่นะ เราจะไม่ mass นะ
อา
เพราะว่าการที่เราจะทำแบรนด์ที่ mass มันยากมากมันไม่ได้ทำง่ายๆ
อืม
มันจะต้องมีการทำแบบ long term เพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าตลาดได้ เราต้องรู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นแบบไหนนะครับเราจะสร้าง emotional ไป connect กับกลุ่มลูกค้าเนี่ยยังไง เราจะสร้างอารมณ์ความรู้สึกให้ไป touch กับลูกค้าเรายังไง กลุ่มไหนด้วยเนอะเราจะต้องหาให้เจอนะครับ แล้วก็เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะครับ การที่เราจะเลือกทำแบรนด์ทำแบรนด์หนึ่งเราก็ต้องไปมองด้วยว่าเราจะทำกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหน อันเนี้ยสำหรับผมผมรู้สึกว่าการทำแบรนด์อะมันเหมือนว่าการทำแบรนด์มันไม่ใช่ทำแบรนด์กับสิ่งที่เรารัก
อืม
คือการทำแบรนด์มันต้องทำแบรนด์ให้กับกลุ่มคนคนหนึ่งอะรัก หรือทำให้กลุ่มกลุ่มคนหนึ่งจำเราได้ ทำให้กลุ่มกลุ่มคนหนึ่ง feeling กับของเราได้ ให้รู้สึกดีกว่าคู่แข่ง อ่ะอันนี้คือการทำแบรนด์
นั่นคือกลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มเป้าหมาย
ให้รักเรา
ให้รักเราใช่ใช่เพราะฉะนั้น การที่เราจะทำให้กลุ่มเป้าหมายรักเราอะครับ เรา รู้จักกลุ่มลูกค้าเราดีพอหรือยัง เราเลือกกลุ่มลูกค้าได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ จริง ๆ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ ผมเจอที่เจ้าของสินค้าตกม้าตายจริง ๆ ก็ตรงนี้แหละครับว่า ไม่รู้จักกลุ่มลูกค้าของตัวเองจริง ๆ จะถามว่า ไปว่าเขาได้ไงเจ้าของแบรนด์ทำไมเขาจะไม่รู้จักกลุ่มลูกค้าได้ไงถูกไหมครับ เพียงแต่ว่า คือเราไม่สามารถ shape กลุ่มลูกค้าที่อยู่เป็นแบบ top pyramid ได้ เอางี้ดีกว่า ผมว่ากลุ่มลูกค้าเราก็จะเป็นเหมือนเป็น top pyramid เนอะ สามเหลี่ยมกลุ่มที่ข้างบนเลยคือกลุ่มที่จะเป็นคนแรกเลยที่เห็นแล้วจะต้องใช้ เป็นกลุ่มแรกเลยที่จะต้องซื้อเรา เหมือนเป็น early adopter เลยก็ได้ คือพอเราส่งออกไปปุ๊บคนนี้เราจะต้องซื้อเลย บางทีกลุ่มอื่นเขาอาจจะยังไม่ซื้อ แต่ว่ากลุ่มเนี้ย คือตรงมากเลยชอบมากเลยซื้อปุ๊บ แล้วมันจะเกิดการบอกต่อ หรือมันจะเกิดการ spread ของแบรนด์ หรือเกิดการจดจำมันก็จะมีการขยายฐานลูกค้าไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำแบรนด์หรือทำการตลาดให้กับกลุ่มคนเล็กๆ ให้เขาอินกับแบรนด์เรามันทำง่ายกว่ากับการที่เรา
อืม
ทำ mass ฐานถูกไหมครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะอะไรเราต้องทำ top pyramid เพราะว่าเราจะต้องหาคนที่ช่วยเรา ได้แบรนด์ไปด้วย
อืม
พูดถึงแบรนด์เราไปด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมันคือ target ที่เราจะหาแบบกลุ่มแรกเลยเนี่ยสำคัญมาก ดร.วิรัตน์มีอะไรจะเสริมตรงนี้ไหมครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างแบรนด์ไม่ได้เกิดขึ้นว่าวันนี้และพรุ่งนี้ได้ เนาะแต่มันต้องใช้ระยะเวลาแต่อยู่ที่วิธีวิเคราะห์แล้วว่าไอ้ลูกค้าเราเนี่ย
ครับ
มันใช่ลูกค้าที่เราวิเคราะห์หรือเปล่า
อือฮึ
ถ้ามันใช่แจ็คพอตแตก
อือฮึ
แบรนด์ก็ไปต่อได้แต่ผมเชื่อว่าการสร้างแบรนด์คือ
อือฮึ
long term เนาะเป็นการสร้างแบรนด์ระยะยาว
อือฮึ ครับ
ถ้าวันนี้ในแง่ของการทำ กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยถ้าแบรนด์ไม่ชัดอ่ะ มันอาจจะเกิดแค่ปี2ปี bye bye แล้วแต่การทำแบรนด์ที่เก่งและที่ดีมันอาจจะกลายเป็นอมตะนิรันดร์กาล
ครับ
ได้ซึ่งหลายๆแบรนด์เป็นอย่างนี้นะ
เสริมอีกอย่างหนึ่งคือการทำแบรนด์ไม่ชัด มันไม่ใช่อุปสรรคหรือปัญหาของ ลูกค้า
อืม
มันคืออุปสรรคและปัญหาของเราด้วย เพราะว่าพอไม่ชัดทีมงานการตลาดทีมขายทีมอะไรก็ไปไม่ชัดเหมือนกัน
ใช่
มันก็จะสเปะสปะ
ครับ
มันก็เลยจะไม่เกิดการ ทำแบรนด์อย่างมีประสิทธิภาพโอเคงั้นเดี๋ยวผมย้อนกลับมาว่าทำไมเจ้าของแบรนด์จะไม่รู้จัก
อืม
กลุ่มลูกค้าตัวเองได้ยังไง
อืม
ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งผมถามว่า กลุ่มลูกค้าของคุณคือใครอ๋อก็เป็นผู้หญิง อายุประมาณ18จนถึง35
อืม
ฮะเป็นนักศึกษาก็ได้เป็นพนักงานออฟฟิศก็ได้ ก็ถามว่าสินค้าเขากลุ่มที่เขาพูดสามารถซื้อสินค้าเขาได้ไหมได้
อืม
แต่มันคือเป็นฐานพีระมิดมากเลยมันเป็นฐานเลยอะ
อืม
แล้วกลุ่มพวกนี้เราจะเข้ายังไงอะมันแมสอะ
อืม
เขาบอกเอ้ยก็เราก็เพราะกลุ่มเราเหมาะกับกลุ่มนี้ผมว่าโอเคเข้าใจแต่ผมอธิบายให้ฟังเข้าใจให้มันเข้าใจง่ายๆนะแต่ถ้าผมบอกว่า
ครับ
กลุ่มลูกค้าของคุณเหมาะกับพนักงานออฟฟิศ ที่ทำงานอยู่ในสีลม
อืม
สามารถที่จะเดินออกมาซื้อกาแฟแก้วละ120 บาท ชอบ ไลฟ์สไตล์ชอบนั่งคาเฟ่สวยๆงามๆ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออายุเท่ากันเป็นพนักงานออฟฟิศเหมือนกันแต่ว่าอาจจะ ทำงานอยู่ไม่ได้อยู่ใน center นะ
อืม
แล้วเวลาจะซื้อกาแฟแก้วละ100 กว่าบาทเขาคิดแล้วคิดอีก
อืม
มันไม่ใช่ว่าเขามีเงินหรือไม่มีเงินนะมันเรื่องของ personal เรื่องของ behavior ด้วย
ใช่
บางทีคนที่มีเงินแต่เขาอาจจะไม่ซื้อ
อืม
ตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะทำงานอยู่นอกเมืองก็เป็นไปได้ ถูกไหมครับ
คือบางทีเขาเป็นคนประหยัดอะ
อืม
<chuckles> ก็อาจจะไม่ได้สนใจแบบนี้ก็ได้
ใช่ๆเพราะฉะนั้นมันเราอยากทำให้แบบว่ากลุ่มคนเนี่ยให้มันชัดให้มันแคบนะอย่างที่ผมบอกไปว่าอายุเท่าไร เพศอะไรอันเนี้ยมันคือการทำ target market มันคือการ target market ที่เป็นแบบกว้างๆนะครับแล้วก็เราทำให้มันแคบก็คือทำ target audience คือเราจะ specific เข้าไปเราจะเจาะเข้าไปเลยครับว่า กลุ่มเนี้ยมันจะต้องเข้าไปอยู่ใน target เนี้ยคือใครอะไรยังไงเราต้องเจาะให้ได้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็พอเป็น target audience เสร็จปุ๊บมันจะมีแคบเข้าไปอีก เพื่อให้คนเห็นภาพก็คือจะเป็น target persona
อืม
target persona คืออะไรคือเหมือนเราตั้งตุ๊กตาขึ้นมาเลยหนึ่งคนเลย
อืม
สมมุติว่าผมบอกว่าวันนี้ สินค้าเนี้ย เหมาะกับเพื่อนคนไหนของคุณ
อืม
บางทีเราเริ่มคิดแล้วเฮ้ยเพื่อนคนนี้แบบ เปรี้ยวๆ
อืม
คือไม่ซื้อสินค้านี้หรอก
อืม
หรือเพื่อนคนนี้เนิร์ดๆไม่ซื้อสินค้านี้หรอก
อา
เราจะเริ่มรู้แล้วว่าคนที่แบบเป็นสาวฮอตสาวเปรี้ยวเขาจะชอบแบบไหน behavior เขาแบบไหนเขาจะไปเดินที่ไหนของเราควรจะไปตั้งที่ไหนขายราคาแพงได้ไหมอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะทำให้แบบเรารู้เลยว่าสมมุติว่าเราต้องการเข้ากลุ่มสาวฮอตสาวเปรี้ยวเพราะฉะนั้น branding เราจะต้องสนุก
อืม
จะต้องดูเฉี่ยว
อา
ถ้าเราไปแบบเรียบหรูแบบนิ่งๆเขาอาจจะไม่ชอบ ใช่ไหมครับอืม
นั่นหมายถึงว่าคุณแป๊ะกำลังจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเรา วางลูกค้าชัดเจนนะครับจนกระทั่งให้รู้เหมือนว่าเฮ้ยถ้าคนเนี้ยเป็นคนหนึ่งอะ เขาเป็นใคร
อืม
ถึงจะสมมุติชื่อก็ได้นะมันทำให้เรานึกภาพไอ้ในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเหมือนกัน
อือฮึ
อันนี้เขาเรียกว่า Persona เหมือนกันไหม
ใช่ใช่ครับอือฮึ
เนี่ยในฐานะมันเหมือนเราสร้างเป็นผู้กำกับเนาะสร้างตัวละคร
ใช่
ให้กับแบรนด์ของเรา
ใช่
ว่าคนเนี้ยคือใคร
อา
ขึ้นมาแล้วเสร็จพอเรารู้จักเขาขึ้นมาปุ๊บเวลาเราจะหาเพื่อนร่วมทางกับเขามันก็หาง่ายขึ้น
อืม
เวลาเราคิดว่าเราจะหาอะไรที่มาช่วยเขามันก็ง่ายขึ้น
อือฮึ อืม
นะครับนั่นในสิ่งที่ผมมองนะ
อาใช่
ในจุดตรงเนี้ย
ก็ถ้าจะให้ชัดเจนเลยผมก็จะถามลูกค้าผมแหละว่า
อืม
ถ้าวันนี้เราจะต้องหา Brand Ambassador
อืม
เขาจะเป็นใคร
อา
เราก็ให้ยกตัวอย่างเป็นดาราเลยก็ได้ครับแล้วเขาดูว่าเขายกขึ้นมาถูกไหม
อืม
แล้วลองให้ทีมงานเขา ยกขึ้นมาเลยครับแต่ถ้าทีมงานเขาเซลส์นู่นยกออกมาแล้วคนละอันกันเลยอันเนี้ยแบรนด์มีปัญหาแต่ถ้าทุกคนยกมาแล้วใกล้เคียงกัน
อา อา อืม
มันเฮ้ยโอเคแสดงว่าชัดเจน
นั่นแปลว่าทีมยังไม่เข้าใจ
ทีมยังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำการตลาดออกไปได้ยังไง
อืมๆ
แต่ว่าพอบอก brand am ปุ๊บเราต้องหา
คาแรกเตอร์
เซเลบที่เป็นมี character ด้วยนะ บางทีถ้าบอกเอาคนหนึ่งที่แบบดังดังเลยแล้วก็ mass เลยอ่ะ
อืม
เขาสามารถได้อยู่ในทุกที่เลยอ่ะก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
อา
เพราะฉะนั้นต้องหา character ที่เด่นที่เหมาะกับแบรนด์เรา
อืม อืม
จะเห็นภาพชัด
ครับผม
หรือไม่ก็อาจจะตั้ง persona มาเลยว่า อย่างที่ผมบอกเป็นพนักงานออฟฟิศขับรถ
อืม
BM ชอบเที่ยวประมาณนี้อะไรยังไง
ก็ลงรายละเอียดมากขึ้นไปเลย
เป็น behavior เลย เราจะรู้เลยว่าคนประเภทนี้เขาชอบอะไรยังไงใช่
อืม
ก็ผมว่าจริงๆมันเป็นส่วนที่สำคัญนะ แล้วก็ มีคนที่ยังไม่เข้าใจเยอะ
เยอะเลยอะ
เยอะเลยใช่ๆอย่างเช่น ผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็ทำ เขาเรียกว่าไงนะยาปลูกผมหรือยาแก้ผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยครับเออ ผมก็ถามไปว่าโอเคคู่แข่งคือใครอ๋อไลโอ ผมว่าโอเคใช่แหละว่า
ไม่บอกแบรนด์
feature ของมันน่ะ
อืม
คือมันช่วยเรื่องของ
เรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน แต่ว่าเขาไม่ใช่คู่แข่ง
<chuckles>
เพราะว่าของคุณขายที่ไหน
อา
ของคุณขายออนไลน์ ของคุณขายตรงนี้
อืม
อันนั้นไม่ใช่เขาไม่ใช่คู่แข่ง หรือผมมองว่ามันคือ
อืม
indirect competitor
อา
อาจจะเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่มี pain point อาจจะไปซื้อ
อืม อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเราเป็นแบรนด์เล็กๆเราไม่มองเขาเป็นคู่แข่ง
อืม
เราต้องไปมองแบรนด์ที่อยู่ในออนไลน์
ใช่
ที่เขาขายแบบเนี้ย
มันคล้ายๆเรา
ขายแบบเรา แล้วเราไปดูว่าเขาขายแบบไหนยังไง ยิ่งถ้าเขาอยู่มาก่อนแล้วเราดูเราเรียนรู้ได้เลยว่าอ๋อเขาขายด้วยวิธีนี้อะไรยังไง เราก็จะไปเรียนรู้ เราก็จะสามารถเข้าตลาดได้
อืม
ด้วยวิธีนี้เหมือนกัน
ซึ่งคล้ายๆกันนะคุณไปสมมุติว่า ผมก็มีคุยเจ้าหนึ่งเนาะเขาบอกว่าเฮ้ยช่องทางการขายของเขาเนี่ยเฮ้ยไอ้ตัว
อือฮึ
เซรั่มเหมือนกันเนาะเฮ้ยคู่แข่งไม่มีผมเขาจะเอาไปขายในร้านซาลอน
อืม
นะครับคำถามผมก็บอกแล้วร้านซาลอนไม่ใช่คู่แข่งเหรอเขาบอกไม่ใช่เนี่ยมัน product รวบproduct ที่เอื้อกัน คำถามผมก็คือว่า ในความคิดผมคือร้านซาลอนมันมีแบรนด์ที่มาให้สปอนเซอร์ในการทำผมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสเปรย์เป็นอะไรพวกนี้เนาะเขาก็มีขายช่วยเรื่องของไอ้ตัว ดูแลเรื่องเส้นผมเหมือนกัน ผมบอกเนี่ยคุณจะกลายเป็นคู่แข่งของร้านซาลอนแต่คุณไม่ได้เป็นคู่ค้ากับเขา
อือฮึ
นึกภาพออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นซาลอนซื้อสต็อก
อือฮึ
แบรนด์พวกนั้นมาแล้วมีสปอนเซอร์เรียบร้อยแล้วทำไมเขาต้องเอาแบรนด์คุณไปแข่งกับแบรนด์นั้นนะ
อือฮึ
นึกภาพออกใช่ไหมบางทีมันมีหลายปัจจัยนะกำลังจะบอกเนาะถึงแม้ไอ้แบรนด์ที่คุณเกิดมาจากออนไลน์มันอาจจะไม่ได้
อืมอืม อือฮึ
on-site เกิดเสมอนะ
อือฮึ
ในตรงนั้นแต่ถ้าแบรนด์คุณ
อือฮึ
มันสร้างชัดเจนคุณไม่ต้องไปเสียเวลาไปขาย on-site หรอก
อือฮึ อืม
เพราะตลาดคุณอยู่ที่ออนไลน์เนี่ยเหมือนที่กำลังบอกที่คุณไปกำลังจะพูดว่าเฮ้ยไอ้
อืม ครับ อืม
persona มันสำคัญนะ
ใช่ๆผมว่ามันเป็นจุดที่สำคัญมากคือถ้าเราตั้งต้นผิดการตลาดที่มันตามมามันก็จะล้อสิ่งที่ผิดไปเลย
เออ
นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งให้เห็นภาพนะเพราะเราพูดมาหลายส่วนนะทั้ง Target Market Target Audience Persona ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลย พูดถึงรถ ผมพูดถึงเลยนะว่าอย่าง Benz BM Audi
อืม
Target เขาเหมือนกันไหม Persona หรืออะไรเหมือนกันไหมเอาจริงๆทุกคนบอกว่าเฮ้ย Benz BM
เดียวกัน
ก็ขายกลุ่มคนมีเงินกลุ่มเดียวกันแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าเรามาดูลึกๆเลยแต่ละแบรนด์เขาวาง
อา
target ไม่เหมือนกัน คือเขาอาจจะวางเขาเรียกว่าเขาอาจจะวางpositioning ที่เป็น premium car
อืม
ราคาแพงรถยุโรปแตกต่างจากรถญี่ปุ่นหรือว่ารถจีนมันคือ
อืม
positioning ถูกไหมครับทีนี้โอเคแหละเรารู้แล้วแหละว่าเราขายคนมีเงินขายคนที่อยากเป็นพรีเมียม
อืม
แต่แต่ละแบรนด์เขาก็จะมี target audience ที่แตกต่างกัน
อืม
มี character ที่แตกต่างกัน ถ้าบอกเลยว่าเบนซ์เขาขายใคร เราก็จะรู้เลยว่าขายคนที่ภูมิฐานขายคนที่แบบอายุเยอะ
อืม อา อืม
ถูกไหมครับ
Conservative หน่อย
conservative หน่อย ซึ่งจริงๆ ปัจจุบันเขาอาจจะไม่ใช่แล้ว แต่ถ้าเรามองย้อนไปเมื่อของเมืองไทยไม่รู้ว่าการตลาดเขาวางไว้แบบนี้หรือเปล่า
อา อืม
หรือมันเป็น perception ที่เรา หรือมันเป็น perception ที่ผมเข้าใจ หรือผมว่าทุกคนที่เข้าใจเมื่อย้อนไปประมาณสัก 20 ปีที่แล้ว คือใครขับเบนซ์ก็ต้องเป็นแบบเสี่ยภูมิฐานอะไรประมาณนี้ถูกไหมครับ
ใช่ อา
คนที่ขับ BM ก็จะต้องเป็นแบบเป็นวัยรุ่นเป็นอะไรประมาณนี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันสามารถแยกเข้ามาได้เลยนะ ว่าแบบ BM เขาต้องการที่จะขายคนที่แบบรักความเร็ว
อืม
sport car
อืม
วัยรุ่นอะไรประมาณนี้เบนซ์เขาก็อยากให้มันดู Luxury ภูมิฐาน
อืม
นะครับ Audi เขาก็พยายามที่จะแบบไม่เหมือนใคร เอาเทคโนโลยีเข้ามา โอเคฉันก็พรีเมียมเหมือนกันแหละแต่ใครที่แบบไม่อยากตามใคร
อืม อืม
อยากที่แบบมีความไม่เหมือนใคร
<chuckles>
เออเพราะว่าจริงๆแล้วมัน Audi มันไม่เหมือนใครอยู่แล้วถูกไหมครับ
อา
ก็เลยอยากให้เห็นภาพง่ายๆว่าขนาดแค่รถ3อันเนี้ย มันยังมีข้อแตกต่าง
อืม
นะครับ
นั่นคุณแป๊ะกำลังจะบอกว่าหมายความว่าไอ้ Persona เนี่ย แบรนด์ Persona มันเป็นตัวไปเจาะลึกไอ้พวกเนี้ย
เป็นตัวเจาะลึกใช่
แยกกลุ่มเป้าหมายให้มันชัดยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
เนาะมันจะทำให้เราวาง positioning ของแบรนด์ ชัดเจนขึ้น
ใช่ แล้วจะบอกว่า BM ไม่เอากลุ่ม ผู้สูงอายุไม่ใช่ สุดท้ายแล้วคือ core group ของเขาอะคือเขาอยากได้คนรุ่นใหม่วัยรุ่น เพราะเขามีความแรงเข้าไป
อา
แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวฐานพีระมิดอะมันก็จะมีกลุ่มคนที่แบบเขาก็ชอบ
อา
BM เหมือนกันโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเบนซ์ก็ได้ถูกไหมครับ
อืมๆ
แล้วก็จริงๆเนี่ยเรื่องของการทำแบรนด์ปุ๊บ
อืม
ผมจะมีเคสอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมมองว่าเบนซ์ Mercedes-Benz เนี่ยแหละ ผมว่าเขาก็10 ปีที่ผ่านมา ผมรู้สึกว่าเขา rebranding เหมือนกัน
อืม
ผมรู้สึกว่า จากที่เขาแบบ ดีไซน์รถที่เป็นแบบคันใหญ่ๆเบนซ์ปาวานดู OR ภูมิฐาน
อืม
เขาเริ่มมีความสปอร์ตเข้ามา เขาเริ่มมีความสนุก เข้ามา ความทันสมัยเข้ามา เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามองว่าถ้าแบรนด์เขาอะไม่ refresh ตัวเอง หมายถึงว่าหมด gen ที่เป็น Baby Boomer ไปแล้ว
อืมๆ
Gen X ไปแล้ว
ลูกค้าไม่มีแล้ว <chuckles>
Gen Y Gen Z
อา
เขาจะยังรักษาได้ไหม
ครับ
ซึ่งผมมองว่าตอนที่เขาปรับเปลี่ยนดีไซน์ ผมรู้เลยว่าตอนนี้เขากำลัง rebrand
อืมๆๆๆ
เพราะว่ามันรู้สึกเปลี่ยนเลยอะผมว่าแล้วผมว่ากลุ่มคนที่เป็นแบบอาเซียเมื่อก่อน
ครับ อา
จะไม่ชอบ
ใช่
เขาจะรู้สึกอะไรเนี่ย มันอะไรโค้งมนอะไรเงี้ย
อา มันเป็นเบนซ์เก๊ <chuckles> อย่างงั้นเลยนะ
เออใช่ใช่ ผมก็เลยมองในมุมมองของนักการตลาด ผมจะชอบมองแล้ววิเคราะห์ผมว่าเนี่ยแหละคือจุดเปลี่ยนของเขาว่าฉันจะต้องเปลี่ยนแล้ว
อา อืม อืม
แต่ถามว่าทันไหม ซึ่งผมมองว่าเมื่อก่อน ยอดขายของ BM ห่างกันมากเลย แต่เหมือนผมรู้มาว่าปัจจุบันเนี่ยยอดขาย BM เยอะกว่า
อืม
ใช่เราก็เอ้ยเพราะอะไร เพราะ BM ทำการตลาดดีเหรอหรือว่าถูกลงเหรอหรืออะไรไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ Gen ด้วยผมว่าเป็นเรื่องของยุคสมัยด้วยบางทีฉันไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกแต่ด้วยเรื่องของ
อา
Gen ยุคสมัยมันมา
อืม
เหมือนโนเกียเหมือนโกดักอะครับสุดท้ายแล้วมันต้อง
อา
rebrand มันต้องเปลี่ยน product มันต้อง develop มันก็ refer เรื่องของการทำ branding เหมือนกันนะผมว่า
ใช่บางทีเปลี่ยนไม่ทันเนาะ
เปลี่ยนไม่ทัน
ตกยุคเลย
ตกยุคใช่ใช่
ทั้งๆที่อยู่โตมาตลอดชีวิตนะ เหมือน Nokia อย่างเงี้ยโอ้โฮมาหรือ Motorola อย่างเงี้ยโอ้โฮอยู่ๆปุ๊บโอ้มันหายเลย
อือฮึ
ความชัดเจนของแบรนด์หายทันทีนะ
อือฮึ
positioning ไม่ปรับปรุงไม่แก้ไขมันก็ไปของมันเหมือนกันนะ
อืม
ในจุดตรงนั้นเนาะ
อืม
แล้วบางทีมันกู้ไม่คืนด้วย <chuckles> พวกเนี้ยหรือ BlackBerry อะโอ้โฮมันใช้ดีนะแล้วอยู่ๆอ้าวเฮ้ย
อืม อือฮึ
BlackBerry
จริงๆผมชอบตัวกดที่เป็นปุ่มนะผมรู้สึกผมกด
อา ใช่
เร็วกดดีกว่าแหละ
เออ
ก็เชียร์อยากให้ BlackBerry อยู่หรือว่า iPhone หรือ Samsung แบบขอตัวกดแบบที่ไม่ใช่จอได้ไหมอย่างเงี้ยส่วนตัวยังชอบอยู่นะอืม
นั่นแหละ เราก็ซื้อทุกรุ่นของมันด้วยนะ
อา
<chuckles> แล้วสุดท้ายอ้าวตายแล้วเว้ยมันไม่ทำแล้วแล้วจะไปใช้แล้วไปซ่อมที่ไหนดีอะมันไม่มีที่ซ่อมอะไรเงี้ย
อา ใช่อืมก็เนี่ยแหละยาวเลยจริงๆ ที่พูดยาวเลยเพราะอยากให้เข้าใจเพราะว่ามันเป็นจุดที่สำคัญมากมันเป็นจุดตั้งต้นที่สำคัญจุดหนึ่งนะครับ
อืม อืม
โอเคเรารู้จัก ลูกค้าเราแล้วนะครับคู่แข่งเราแล้ว อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ value proposition หรือ จุดแข็ง
อืม
ของเราหรือจุดเด่นของเราของสินค้าเรา
ครับ
บางทีสินค้าเราดีแบบดีทุกอย่างเลยครับ แต่ผมจะถามลูกค้าเลยขออย่างเดียวดีอะไรที่สุด
อืม
เลือกมาอย่างเดียวเลยครับแล้วจริงๆถ้าบอกเอ้ยมี3อย่างโอเคได้ถ้างั้นการทำแบรนด์ที่แบบสื่อไป key message แรกสื่อไปอันแรกเลยอยากให้เขามองด้านไหน บางทีเขาบอกเขามี3ด้าน
อืม
เอาออกไม่ได้จริงๆถ้างั้นผมขอเป็นทีละ stage ไป
อืม
ด้านแรกที่อยากให้คนแบบเฮ้ยถ้ายาสีฟันเหงือกต้องมาอันนี้
รู้จักเรา อืม
ยาสีฟันสมุนไพรต้องอันนี้คือเราเอาขึ้นมาอันเดียวแล้วเดี๋ยวอันอื่นเราค่อยไปเรื่องลมหายใจเรื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยตามมา
อืม
ได้ไม่เป็นไรแต่อยากให้คนจดจำเราด้วยอะไรเป็นอย่างเดียวเพราะว่าการทำแบรนด์น่ะมันจะต้องทำให้เขาจดจำเราให้ได้เหมือนอย่างตอนนี้ถ้าพูดถึง
อืม
ผมไม่รู้เป็นคนอื่นเป็นหรือเปล่านะผม Colgate
อืม
ผมว่า Colgate จุดเด่นเขาคืออะไรไม่รู้สำหรับผมผมรู้สึก เขามีทุกอย่างเลยอะ
เออตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าเขาเด่นเรื่องอะไรแต่เขาได้ทุกเรื่อง
ถูกไหม แต่เขาได้ทุกเรื่อง
<chuckles>
เขาก็อาจจะได้ mass
อา
แต่ ถามว่า ผมเสียวฟันอะ
อืม
ทุกคนจะต้องคิดเหมือนผมไหม
อืม
ซอ
อา
ถูกป่ะ
Sensodyne
เซนโซไดน์
อันเนี้ย
ประมาณเนี้ย
อา
มันก็จะทำให้แบบ แบรนด์ใหม่ๆสามารถมีช่องขึ้นมาได้ นี่แหละคือแค่ดึงจุดเด่นขึ้นมาหรือตอนนี้สมุนไพรตอนนี้อะไรที่ดังๆเลยเทพไทย
อืม
ก็มาแรงนะสมุนไพร ผมว่ามันต้องมีอะไรที่เป็นจุดเด่นของมันอ่ะเพราะถ้าเรามา mass มาแข่งกับคอลเกต ผมว่าตอนนี้ยากมากเลยสู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องหาจุดเด่นของเราขึ้นมา ทั้งๆที่เรามีจุดเด่นหลายอย่างนะ
ใช่
อืม
คือในผมว่าในแต่ละแบรนด์มันมีจุดเด่นหลายตัวแหละ
อืม
อยู่ที่เราเลือกเอาตัวไหนพูด นะแล้วถ้าเราพูดในจุดเด่นที่แตกต่างกับคู่แข่ง
อืม
โอ้โหอันเนี้ยมันกลายเป็น asset เราเลยนะ
ใช่ใช่
เนี่ยแต่ถ้าเราไปพูดซ้ำเขาอ่ะ
อืม
คุณมีเม็ดเงินพอที่ไปแข่งกับเขาเปล่า
อืม
ถ้ามีเม็ดเงินพอก็ชนเลยแต่ถ้าคุณไม่มี
อือฮึ
โอ้เราทำการตลาดแบบฉลาดดีกว่าไหม
ไอตัวที่เป็นจุดแข็งของเราอะครับจริงๆแล้วมันจะมา refer กับคู่แข่งด้วย
อืม
การที่เราจะเลือกจุดแข็งสมมติว่าเฮ้ยจุดแข็งเราจริงๆจุดแข็งเราเรื่องนี้เรื่องดีแต่พอเราจะเข้าไป มันมีคู่แข่งที่แข็งแรงมากเลยอยู่ครองตลาดอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เราอยากเข้าไปตรงนี้มากๆเลยเพราะฉะนั้นเราอาจจะเอาจุดแข็งที่2เรามาเล่นก็ได้ ว่าเขาเนี้ยเขาครองไปแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยมาเล่น
อืม
เหมือนผมจะเรียกว่ามันจะเป็นโซนนะ มันจะเป็น dump zone losing zone winning zone
อืม
คือถ้าเราโซนพวกนี้มันจะเอาลูกค้าเอาความเก่งของเราแล้วก็เอา คู่แข่ง นะ ลูกค้า คู่แข่งลูกค้านี้เขาคนลูกค้ากลุ่มนี้เขามองเรื่องของฟีเจอร์เนี้ยเป็นหลักแล้วคนนี้เก่ง
อืม
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เราจะไม่ได้เลยเราไม่ควรเข้าไปในกลุ่มนี้
อืม
เราอาจจะเอาลูกค้ากลุ่มนี้ที่มองอีกแบบหนึ่ง ที่ไม่ได้เป็นจุดแข็งของคู่แข่งเราแล้วเราดึงกลุ่มนี้ขึ้นมา มันจะเป็นที่เป็น winning zone นะฮะคือถ้าเราไม่มั่นใจคู่แข่งมีอยู่แล้วเราอย่าไปแข่งกับเขา
อืม
เราพยายามหาช่องให้ได้
มันจะเหนื่อยขึ้น
มันจะเหนื่อยขึ้นแต่ถามว่าสู้ได้ไหมถ้าคุณมั่นใจคุณมีงบสู้ได้
อืม
ก็สู้ได้ใช่ เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องของ รู้จักตัวเอง
อืม
รู้จักลูกแข่งเนี่ยสำคัญ
ใช่
แล้วก็รู้จักกลุ่มเป้าหมายนะครับจริงๆแล้วเรื่องของ branding อ่ะ มันเป็น EP ที่4นะ
แต่จริงๆมันเป็นสิ่งที่ต้องเป็น EP ที่1ที่ต้องทำก่อน
ใช่ จริงๆมันควรจะต้องมาพูดก่อนถูกไหมแต่ว่าถ้าผมมาพูดก่อนเลยอาจจะยังไม่เข้าใจผมเลยอยากจะให้เข้าใจ
ใช่
basic ของการตลาด lead up มาก่อนถ้าเป็นผมอะผมจะเอา
อืม
EP เนี้ยขึ้นมาตั้งต้น
อืม
หรือการทำ branding ขึ้นมาตั้งต้นในการทำการตลาด
อืม อืม
ดร.วิรัตเห็นเหมือนกันไหมครับแต่จริงๆแล้วมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ
อืมอืม แต่พอเสร็จตรงนั้นคือแล้วมันต่อยอดด้วยวิธีอะไรมันจะไปต่อจิ๊กซอว์ด้วยวิธีอะไรถาถามผมนะ
อือ้ฮึ อือฮึ
ผมคิดอย่างนั้นนะแล้วพอต่อจิ๊กซอว์เสร็จปุ๊บ
อือฮึ
ไอ้ episode สุดท้ายอ่ะมาประกอบร่างมัน
อือฮึ
แล้วคนก็จะเห็นเลยว่าอ๋อนี่คือจุดที่สุดท้ายของปลายทางที่มันควรจะเป็น
นะฮะ ได้ก็เดี๋ยว episode ไหนที่เราจะมาประกอบร่างเดี๋ยวต้องรอก่อนนะ
อ่า ใช่ใช่
จริงๆเรื่องของ branding ยังไม่จบนะวันนี้ยาวมากเลย
ยังมีเยอะ ใช่
เดี๋ยวต่อกัน EP หน้าแล้วกัน
อ่า
นะโอเคก็ วันนี้ผมว่าน่าจะประมาณนี้น่าจะเยอะมากๆแล้วนะครับก็งั้นเดี๋ยวเรารอใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเคครับ